ผีตีสามละคร ยูทูบ ชุด เรื่องสั้นขวัญผวา ให้เสียงการแสดงโดยทีมงานผีตีสาม โปรดช่วยชมโฆษณากดไลค์กดกระดิ่ง กดติดตาม ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจและกด Subscribe ให้มีทุนทำงานต่อไป ขอบคุณครับ ช่วงนี้เชิญฟังเรื่อง มาตามคำท้า ณ ตำบลตำบลหนึ่ง มีผู้คนมาอาศัยกันอยู่มากมายจนเรียกได้ว่าหนาแน่น สาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เป็นเพราะว่าความอุดมสมบูรณ์ของพื้นดิน ซึ่งเป็นที่ลุ่มจึงเหมาะแก่การทำการเพาะปลูกข้าวและพืชชนิดอื่นๆมากมาย ด้วยเหตุนี้เองจะมองไปทางไหนก็เห็นแต่ความเขียวขจีของพืชพันธุ์ชนิดต่างๆ เต็มท้องไร่ท้องนาไปหมด พอถึงหน้าเกี่ยวข้าวในตอนกลางวันก็จะมีการลงแขก พอตกกลางคืนก็มีการเลี้ยงฉลองมีรำวงมีเหล้าเลี้ยง เรียกว่าชนิดกินกันให้คลานกลับบ้านกันเลยทีเดียวล่ะ ตาแก้วเรียกว่าเป็นคนคอทองแดงคนหนึ่งในหมู่บ้าน งานไหนไม่มีตาแก้วมาร่วมวงงานก็กร่อยอย่าบอกใครเชียว เพราะฉะนั้นที่ไหนมีเหล้าที่นั่น จึงต้องมีตาแก้วเป็นอย่างนี้อยู่ร่ำไป
พ่อจ๋าพ่อ
อ่ะเรียกพ่อทำไมนางแก้ว
เดี๋ยวพ่อจะออกไปไหนหรือเปล่า
เออพ่อมีนัดกับพวกที่ช่วยกันลงแขกเกี่ยวข้าวไงล่ะ ที่หมู่บ้านฝั่งนู้นนะนะ
โอ้ยก็คงจะกลับบ้านดึกเหมือนเคยใช่ไหมล่ะ
<laughs> ก็ดึกเหมือนเคยนั่นแหละ เออว่าแต่เองเหรอ มีอะไรถึงถามเนี่ย
คือว่าเมื่อเช้าเนี่ยนางกลอยเพื่อนฉันมันเล่าให้ฟังว่าที่หมู่บ้านฝั่งโน้นน่ะมีผี
ฮะ
มันออกมาหลอกคนไม่เว้นแต่ละคืนเลย
มี ฮะมีผีหลอกด้วย เอะ
เออแม่ก็ได้ยินเหมือนกันนางขวัญ เขาว่าเป็นผู้ชายจาก เออถิ่นอื่นนะ ถูกลวงมาฆ่าใช่ไหมวะ ใช่ ใช่แล้วจ้ะแม่ อุ๊ย พอพูดถึงขึ้นมาเนี่ยขนก็ลุกเกลียวเลยแม่ เขาว่ามันน่ากลัวมากเลย เออ และไอ้พวกนั้นมันไม่รู้กันเหรอ ฮะ มันถึงได้นัดให้แกไปหามันนะตาแก้ว
บ้าผีเผลอที่ไหนล่ะเออ ข้าไม่เคยเห็นไม่เคยจะได้ยินหรือว่ามีใครมันมาเล่าให้ข้าฟัง เออเอ็งสองคนแม่ลูกนี่อย่ามาหลอกข้าหน่อยเลยนะ
ฉันไม่ได้หลอกพ่อนะ นี่มันเรื่องจริงมีคนถูกหลอกจนจับไข้หัวโกรนมาหลายรายแล้วด้วย
เอ็งไม่ต้องพูดเลยนางขวัญ ข้าไม่เชื่อเด็ดขาดว่าไอ้ผีที่เอ็งพูดนะมันจะมีจริง เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาจนหัวงอกผมขาวโพลนอย่างที่แกเห็นเนี่ย ข้าไม่เคยเจอสักทีว่าไอ้ผีอีผีหน้าตามันเป็นยังไง เอ็งอย่ามาทำงมงายไร้สาระเลยวะ
เออแต่เรื่องนี้นะเขาลือกันให้แซ่ดเลยนะตาแก้ว
อ้าว ข่าวลือ
เรื่องผีเรื่องสางนี่เขาว่าถ้าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะแก จริงด้วยพ่อยังไงเราก็ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวของเราเอาไว้นะพ่อนะ
เออ เอ้ยมันเหลวไหลนะนางขวัญเอ้ย เอ็งไม่อยากให้พ่อไปกินเหล้าก็บอกมาตรงๆเถอะ
ลูกมันหวังดีนะตาแก้วคนอื่นๆเขาเจอกันมาเยอะแล้ว
นั่นมันคนอื่นไม่ใช่ข้าไอ้คนยังข้านะผีมันไม่กล้ามาหลอกเว้ย
เอาแล้วพ่อมีอะไรดีเหรอ
ไม่ดิ
ผีมันถึงไม่กล้าหลอกอ่ะ
เฮ้
เออนั่นสิตาแก้วแกมีอะไรดีหรือว่าแกมีของดีซุกซ่อนเอาไว้ไม่ยอมบอกลูกเมีย
<laughs> มีดีก็ตรงที่ข้าแก่แล้วนะสิวะฮะ ผีมันคงไม่กล้าหลอกคนแก่หรอกเพราะเดี๋ยวช็อกตายไป จะตามไปเตะมันในเมืองผีนู่นฮะ ยังไงเอ็งสองคนแม่ลูกนะอยู่บ้านกันให้ดีนะ ขับไปละ แล้วเราก็เดินออกจากบ้านเดินฝ่าความมืดไปตามชายคลอง ตรงไปยังหมู่บ้านที่อยู่ใกล้กันตามที่นัดหมายกันเอาไว้กับเพื่อนฝูงคอเหล้า ระหว่างที่เราเดิน เราก็นึกถึงคำบอกเล่าของลูกสาว เกี่ยวกับเรื่องผีที่ออกมาหลอกหลอนผู้คนในช่วงนั้นเองก็มีเสียงแมลงกลางคืนพากันร้องระงม เจ้าเฮ้ย อ้าวมีเสียงหมาหอนด้วยเอ๊ะ มันมาเห่าหอนอะไรตอนนี้วะ หรือว่าจะเป็น เฮ้ยเฮ้ยคงไม่ใช่หรอกไม่มีอะไร อย่าคิดมากสิไอ้แก้วเอ้ย คนอย่างไอ้แก้วมันไม่เคยเชื่อเรื่องไร้สาระนี่หว่า ไอ้ผีบ้าเอ้ย ไปหลอกคนอื่นเถอะไป เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ลมอะไรวะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะนี่มันลมบ้าหมูหรือไงทำไมมันพัดแรงจนตัวเราจะปลิวตามลมอยู่แล้วนี่อู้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 อ้าวเอาอู้ชกอู้อู้อ้าวอ้าว อ้าวมันหยุดพัด หยุดพัดซะดื้อๆเลยอู้ อะไรวะเนี่ย มันจะอะไรของมันกันนักหนาวะเนี่ย เดี๋ยวหมาหอนเดี๋ยวลมพัด ไม่ได้ไม่ได้ รีบๆเดินดีกว่า ถ้าทางมันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่แล้ว เอ๊ะมีอะไรอยู่ตรงชายคลองวะนั่น เห็นเป็นเงามืดๆอะไรกันวะ อืมมองไม่เห็นมองไม่ชัดซะด้วยดิ ทำไมมันยืนนิ่งวะ ไม่มีอาการขยับเขยื้อนเคลื่อนที่เลยนี่หว่า อ๋ออ๋อคงจะเป็นพุ่มไม้นั่นแหละ เราตาฝาดไปมั้ง นางขวัญเอ้ยนางขวัญ ทำเอาข้าประสาทจะกินตาย และพอเราเดินผ่านพุ่มไม้นั้นไป มันก็กลับมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวทันที เราถึงกับสะดุ้งโหยงนึกว่าเจอดีเข้าให้แล้วแต่เมื่อมีเสียงร้องทักขึ้น มันก็ทำให้เราถอนหายใจอย่างโล่งอก เออ จะไปไหนเหรอตา เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่ผีนี่ว่าคน <laughs> นี่คนเหรอวะเนี่ย ก็คงใช่ แล้วตาคิดว่าเป็นอะไรล่ะ <laughs> ข้านึกว่าเป็นพุ่มไม้นะเด <laughs> พอเดินเข้ามาใกล้ๆขยับไปมาได้ข้าก็เลยตกใจ ที่ตกใจนะเป็นเพราะว่า ตาไม่ได้คิดว่าฉันเป็นผีหรอกเหรอตา <laughs> เฮ้ยผีเผลออะไรกันที่ไหนไม่มีหรอกไม่มี ตาเชื่ออย่างนั้นเหรอ ก็เออนะสิว่าไม่อย่างนั้นข้าคงไม่อยู่มาจนป่านนี้ได้หรอกคงจะถูกผีมันหักคอตายไปนานแล้วเว้ย มิน่าล่ะ ตาถึงได้ไม่หวาดกลัว ตากล้ามาเดินแถวนี้คนเดียวค่ำค่ำมืดมืด ทำไมเหรอฮะแถวนี้มันมีอะไรวะฮะเขาว่าผีดุนะตา เป็นคนมาจากที่อื่นถูกลวงมาฆ่า โอ้ยเรื่องหลอกเด็กอะนางขวัญลูกสาวข้ามันก็พูดให้เขาฟังแล้วก่อนที่ข้าจะมาถึงที่นี่ แล้วตาไม่นึกกลัวมั่งเหรอ มันดุจริงๆนะ ฉันไม่ได้โกหกตา อย่ามาพูดเลยข้าไม่เชื่อเองหรอกไอ้หนุ่มอะ ถ้าผีที่ว่ามันมีจริงแล้วดุจริงทำไมเองไม่กลัวมันล่ะฮะเองมายืนคุยอยู่กับข้าไม่คิดเลยว่าข้าอาจจะเป็นผีตัวนั้นก็ได้ <laughs> ฉันไม่กลัวหรอกตา ขนาดเองยังไม่กลัว แล้วเรื่องอะไรจะมาให้ข้ากลัววะฮะ อย่านึกนะว่าจะมาหลอกคนแก่ๆอย่างข้าได้ ข้านะแก่ประเภทมีมันสมองมีหัวคิดโว้ย ไม่ใช่พวกแกงมงายไร้สาระไร้เหตุผล เออตาพูดจาได้น่าฟังดีนะ แล้วตาไม่คิดเลยว่าฉันอาจจะเป็นไอ้ผีตัวนั้นก็ได้ ว่าโธ่ไอ้โนม <laughs> มาทำเสียงยันยานล้อเลียนผี <laughs> คนตายนะคือผีผีกับคนมันจะคุยกันรู้เรื่องอะไรกันเล่าฮะ ก็ที่เราคุยกันอยู่นี่ ก็รู้เรื่องไม่ใช่เหรอตา ก็รู้สิว่า ก็เอ็งพูดชัดเจนเสียแต่ยานไปหน่อย แล้วข้าก็ยังขอยืนยันคำเดิมว่าผีไม่มีจริงในโลกนี้ไม่มีผี ถ้ามีจริงข้าขอร้องท้า ท้ามันให้ออกมาให้ข้าเห็น แล้วตาจะร้องท้ามันว่ายังไงล่ะ <laughs> ก็ร้องท้ามันอย่างนี้ไง ฮะไอ้ผี ไอ้ผีหน้าโง่เป็นคนอยู่ดีๆไม่ชอบเสือกอยากเป็นผี ถ้าแน่จริง มีจริงก็ออกมาให้ข้าเห็นหน่อยสิว่าปรากฏตัวเลย อ๋อหรือว่าอายข้าถึงไม่ยอมออกฮะมาสิข้าไอ้แก้วยืนรอให้เอ็งมาบีบคออยู่แล้วนี่ไง มาสิโว้ยไอ้ผีไอ้ผีไร้สกุลฮะข้าอยากเจอเว้ยทำไมพวกเอ็งถึงไม่ยอมออกมาวะฮะ อ่า ถ้าไม่ออกมาข้าก็จะไปแล้ว เดี๋ยวสิตา ตาอย่าเพิ่งไป ทำไมวะเอ็งเนี่ยมีอะไรอีก ก็ตาท้าผี ให้มันออกมาหลอกไม่ใช่เหรอตา ฮะ อะไรจะให้ข้ารอผีเหรอ ใช่สิตา ผีมีมีแน่นอน ก็ฉันนี่ไงล่ะไอ้ผีตัวนั้น <laughs> หัวเราะให้ฟันหลุด เอ็งน่ะเหรอผีวะ <laughs> ขำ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 เอ้ยขำเอ้ยขำเอ้ย ขำอะไรกันนักหนาหรือตา ข้าก็ขำคนที่อยากเป็นผีแล้วผีอยากเป็นคนนะดี แล้วอย่างฉันละตา ควรจะเรียกว่าเป็นคนหรือเป็นผีดีล่ะ <laughs> อย่างเองนะไอ้หนุ่มเขาบอกตามตรงนะมันต้องเรียกว่าไอ้โง่ ไอ้นางโง่เพราะว่าเออเพราะว่าว่าอะไรเลยตา เออเออคือเออเราถึงกับตาค้างเมื่อไอ้หนุ่มคนนี้มันเข้ามายืนจนชิดตัวเราก็ทำให้เรามองเห็นใบหน้าและรูปร่างของไอ้หนุ่มได้ชัดเจนขึ้น มันมีสิ่งผิดสังเกตอย่างแรงเลยก็คือ มันมีกลิ่นกลิ่นเหม็นเน่าที่ลอยออกมาจากร่างของมันลอยมาเข้าจมูก จนแทบจะหายใจไม่ออก ให้ตายเถอะ เราเหม็นเหม็นตรงใบหน้าที่เละเทะจนมองไม่รู้ว่าหน้าตาเดิมของมันเป็นยังไง ดวงตาตอนนี้มันโตเท่าไข่ห่าน มีแต่ตาขาวไม่มีตาดำ โอ้มันก็ยิ่งทำให้เราเกิดความรู้สึกหวั่นกลัว เพิ่มขึ้นหลายร้อยเท่าเลยทีเดียว <laughs> เชื่อหรือยังละตา ว่าผีมีจริง และฉันก็คือผีตัวที่ตาอยากเจอยังไงล่ะ เออพับตับผีผีผีหลอก <laughs> ฉันนี่แหละคือผีตัวจริงละจ้ะตา <laughs> ผีผีผีมีจริงด้วย และที่ข้ายืนคุยอยู่ด้วยตั้งเป็นนานสองนาน ก็คือผี ที่ข้าร้องท้าออกไป มันก็อีกเหมือนกัน ดัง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 ขวัญเอ้ยช่วยพอด้วยลูกมาผี พอโดนผีหลอกผีมันหลอกพอแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยจ้าผีหลอก กระดูกผีหลอกช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยผีหลอก <laughs> จะไปไหนล่ะตา ท้าให้ฉันบีบคอไม่ใช่เหรอ กลับมาก่อนสิตา กลับมา <laughs> ข้าไม่กลับข้าไม่กลับไปให้โง่ละเว้ยช่วยด้วยใครอยู่แถวนี้ช่วยด้วยผีหลอกผีหลอกเว้ย โธ่เอ้ยนึกว่าจะแน่ <laughs> เรามารู้สึกตัวอีกครั้งเมื่อมันนอนอยู่ที่บ้าน เราเห็นเมียและลูกนั่งอยู่ข้างๆถัดไปก็มีหลวงพ่อท่านนั่งอยู่ด้วย หลวงพ่อหันมายิ้มที่มุมปาก เป็นยังไงล่ะโยมแก้ว อาตมารดน้ำมนต์ให้แล้ว เป็นยังไงมั่ง ดีดีขึ้นแล้วขอรับหลวงพ่อ ผีตัวนั้นนะมันเป็นผีตายโหง มันก็ดุอย่างนี้แหละโยม ทำบุญกรวดน้ำไปให้เขากินบ่อยๆเขาก็จะไปเองนั่นละ โยมแก้วก็เช่นกัน ทีหน้าทีหลัง ก็อย่าไปร้องท้าทายผีอีกนะ มันทำบุญกรวดน้ำส่งผลบุญไปให้เขา แล้วก็อโหสิกรรมให้เขาซะ จะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกัน เอาละอาตมาขอตัวกลับวัดก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะ
สาธุ
สาธ
สาธุเออ
ุ เจริญพรโยม ผีตีสามละคร ยูทูบ ชุดเรื่องสั้นขวัญผวา ตอน มาตามคำท้าจบไปแล้วโปรดติดตามฟังเรื่องต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงาน ผีตีสาม โชคดีสวัสดีครับ